ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านสงวน พงษ์มณีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมสงวน พงษ์มณี เพื่อไทยจังหวัดลำพูน ท่านครับ เนื่องจากท่านเป็นคณะกรรมการชุดใหม่ ผมก็จะไม่ได้พูด ในหนังสือเล่มนี้นัก ผมเองเนี่ยเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญในปี 40 แล้วองค์กรนี้ก็เกิดมาจากรัฐธรรมนูญฉบับนั้น ตอนนั้นนะครับเลขายกร่างท่านเขียนไว้ชัดเจนว่า รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ย มาตรา 4 เป็นมาตราที่ใหม่ พูดถึงเรื่อง ความเป็นมนุษย์ ของคนในสังคมว่าเท่าเทียมกัน ท่านครับผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเวลามันสั้นเนี่ย ผมอยากจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ผมก็จะบอกท่านว่าผมเห็นปัญหานี้ท่านคิดยังไงผมกำลังจะตรวจสอบ ว่าวิธีคิดของผมกับวิธีคิดของพวกท่านเนี่ยมันต่างกันยังไงทำไมเราต้องมาตรวจสอบวิธีคิดกัน ก็เนื่องจากว่าวิธีคิดมันจะกำหนดวิธีทำงานของท่านเอง ท่านครับ รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนเขาเรียกว่าฉบับที่เป็นเรียกว่ารัฐของพลเมือง มาวันนี้นี่ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย เป็นรัฐราชการของใครของเสนาบดี เข้มแข็งตรวจสอบยาก ผมอยากจะเห็นว่าท่านมอง การใช้งบประมาณของรัฐบาล ไม่ตอบสนองกับปัญหาที่ท่านกำลังดูแลอยู่อย่างไร ท่านควรจะมีความคิดเห็นเรื่องนี้ไหมต่อสาธารณะ ผมยกตัวอย่างเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องเรือนจำท่านประธาน เรือนจำสามารถบรรจุคนขังได้นะไม่เกิน 200,000 แต่มีคนถึง 370,000 รัฐมีเงินมหาศาลทุกปีหลายแสนล้านแต่ไม่เคยคิด ศาลตัดสินให้เขา ถูกจำกัดสิทธิ์ ไม่ได้ตัดสินให้เขาสูญเสียความเป็นมนุษย์นะฮะ จุดนี้ผมอยากให้ท่านเนี่ยลองมาคิดดูว่าท่านมองการใช้เงินงบประมาณของรัฐยังไงไม่เคยตั้งให้ตั้งไอ้นั่นน่ะการเงินอีก การอาหารเรื่องอาหารการกินอีก มันไม่ใช่ที่จะให้กับคนกินเนี่ย เขายังมีความเป็นมนุษย์อยู่หากศาลตัดสินว่าเขาต้องสูญสิ้นความเป็นมนุษย์เนี่ยเขาจะตัดสินประหารชีวิตครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งที่ผมอยากถาม เรื่องต่อมาคือเรื่องการอุ้มหายการซ้อมทรมาน มันหนักถึงขั้นว่า ซ้อมทรมานบนโรงพัก บนสถานที่ราชการมันมากเกินไปแล้วเนี่ย พวกท่านคิดยังไง ท่านมาใหม่เนี่ยท่านลองในเรื่องเหล่านี้วิธีคิดของท่านคิดยังไงจะนำเสนอยังไงให้เกิดการกำกับดูแล จากรัฐจากประชาชน ท่านครับ เรื่องต่อไปท่านการจัดการกับผู้ชุมนุมในคืนวันที่11เนี่ยท่านดูบ้างไหม ขอความกรุณาท่านไปดูหน่อย แบบนั้นมันใช่หรือครับ แบบนั้นมันใช่หรือ ถ้าท่านบอกว่าใช่ไม่ควรแตะต้องแล้วมันจะมีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนทำไมท่านครับ มันลุกลามใหญ่โตไปแล้วครับท่านครับ อีกเรื่องหนึ่งท่านครับ ที่ผมอยากจะพูดเนี่ย ผมพูดที่ผมอยากพูดก่อนจะพูดได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เวลาที่ท่านให้การมองพลังการผลิตของเกษตรกรท่าน คณะกรรมการสิทธิ์ครับ การมองพลังการผลิตของเกษตรกรเนี่ย ท่านมองยังไง กฎหมายไทยนะฮะ มองเกษตรกรต้องยากจน กฎหมายประเภทนี้ท่านควรจะอ่านดูแล้วไปเสนอเขาว่าอย่างนั้นวันนี้นะฮะ เกษตรกรที่ได้ที่ดินมาเนี่ย ในโครงการของรัฐ วันหนึ่งเขาสะสมทุนได้ดี เขาเป็นคนมีวินัย เขามีเงินมีทองซื้อรถซื้อลายมาใช้เนี่ย เขากลายเป็นบอกว่าคนประเภทอย่างเงี้ย ไม่ควรที่จะได้สิทธินั้นอีกเห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่าเรากำลังจะใช้กระบวนการผิดพลังการผิดของเกษตรกรเนี่ยไปเพื่อว่าคุณจะต้องเป็นคนจนเท่านั้น อันนี้ผมดูว่าองค์กรอื่นจะมองไม่เห็นนะ ผมไม่ได้ถามท่านว่าท่านจะตอบยังไงนะแต่ผมถามว่าท่านมีวิธีคิดยังไงกับการเรื่องสิทธิ เรื่องหน้าที่ เรื่องเสรีภาพและเรื่องวินัย เมื่อท่านเป็นกรรมการสิทธิ์เนี่ยการละเมิดสิทธิ์เนี่ยเป็นความเลวร้าย การลอนสิทธิ์ยังพอทนได้ แต่การละเมิดสิทธิ์ ละเมิดยังไงถึงละเมิดไม่ได้ละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิ์ รัฐธรรมนูญฉบับปี 40 เนี่ยเขียนไว้ในมาตรา 29 คุณจะลอนสิทธิ์ได้นะแต่คุณจะตัดสิทธิ์ได้นะแต่ต้องไม่ละเมิดสาระสำคัญแห่งสิทธิ์วันนี้สภาแห่งนี้ อ้างมาตราเหล่านั้นแล้วออกตัดสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์อย่างสบายใจ ถ้ากรรมการสิทธิ์เนี่ยได้มีแนวคิดวิธีคิดเนี่ยนำเสนอต่อรัฐบาลต่อนิติบัญญัติเนี่ยมันก็จะได้ระมัดระวังนะท่านประธานครับ ท่านครับ การซ้อมทรมานเนี่ย การเผานั่งยางเนี่ย รู้มาได้ยินมาก็ตรงหายไม่พบศพ เห็นแล้วเห็นแต่กองกระดูก เห็นแต่กองยาง อยู่นอกสำนักงานวันนี้มันทำในสำนักงาน จะจบแค่คนทำผิดแค่นั้นหรือ ท่านครับ เมื่อเราพูดถึงสิทธิ์ เราต้องพูดถึงหน้าที่ สิทธิของผม ผมก็มีหน้าที่จะไม่ไปละเมิดสิทธิคนอื่น ถ้าเราพูดถึงเสรีภาพเนี่ย ต้องดูว่าผมใช้เสรีภาพอย่างมีวินัยไหม แล้วมันจึงจะเสมอภาค วันนี้เนี่ยเราพูดสิทธิ์ คู่กับเสรีภาพ สิทธิและเสรีภาพ ผมกำลังจะบอกท่านว่าวิธีคิดหรือปรัชญาในเรื่องเหล่านี้ มันเป็นศาสตร์และศิลป์ของการกำกับสังคม องค์กรของท่านไม่ใช่องค์กรลงโทษ องค์กรของท่านคือการองค์กรเตือนสติ ประณาม เดินไปดูให้เขาเกรงใจ ผมกำลังจะบอกอะไรกับสังคมไทยครับ วันนี้ สังคมนี้เนี่ย มันกำลังกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลว ล้มเหลวตรงไหนฮะ ตรงที่เขตองค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ย เขตอำนาจมันล้ำกันไปล้ำกันมา ท่านประธานครับ ผมจะจบการพูดลงที่เรื่องนี้นะฮะ ในปี 40 รัฐธรรมนูญมาตราสุดท้ายเขียนว่าถ้าไปถึง 5 ปีแล้วเราร่างรัฐธรรมนูญเราทายกันว่า เขตอำนาจขององค์กรต่างๆที่เราสร้างขึ้นโดยรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ย มันจะทำให้เกิด ปัญหาแน่นอนแล้วก็บอกว่ามีองค์กรไหนบ้าง ถึง 5 ปีแล้วต้องเสนอแก้กฎหมายองค์กรเหล่านั้นไม่เพียงแต่จะไม่เสนอ ยังร่วมกันโค่นล้มรัฐธรรมนูญฉบับนั้นด้วย วันนี้ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาและมันเป็นสถานการณ์ที่เรามองเห็นเนี่ย มันถึงเวลาที่จะต้องตรวจสอบวิธีคิด ของคนที่ถูกเลือกมากำกับ ตรงนี้ท่านเองเป็นเพียงองค์กรเดียวที่ผมชื่นชมและแอบมองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าท่านเป็นองค์กรที่ควรจะเสนอแนะ ควรจะกำกับ ควรจะมีกระบวนการที่บอกสังคมว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะคุณเลยเขตแดนนี้ไปแล้วนะ ผมอยากเห็นเพียงเท่านี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ